ครับผมนะครับวันนี้นะครับก็สวัสดีนะครับ อตอนช่วงเช้าๆนะครับวันนี้ก็ มาพบกับเราอีกแล้วนะครับที่ร้านปฐมแทรกเตอร์นะครับ ครับวันนี้นะครับเราไม่ได้มานำเสนอนะครับตอนนี้เรามา รีวิวนะครับลูกค้ารีวิว การจัดส่งนะครับตัวนี้เป็นคูโบต้า L สามสี่ศูนย์แปด นะครับ จดทะเบียนปีห้าหนึ่งนะครับตัวนี้จดทะเบียนปีห้าหนึ่ง เล่มทะเบียนพร้อมนะครับตัวนี้ ก็ได้ เลิกนะครับวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ดนะครับ มกรานะครับได้เลิกลูกค้าได้สั่งจองไว้ก่อนปีใหม่นะครับ ครับก่อนปีใหม่นะครับแล้วก็ได้เช็ครถสภาพรถนะครับหมดเลยทั้งคันเลยนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับถึงเลิกพอดีนะครับก็จะส่งให้เลยวันนี้นะครับ พร้อมอุปกรณ์สามชิ้นเลยนะครับชุดใบมีดด้านหน้าแล้วก็โรตารี่ครับโรตารี่เหลือใส่สกีครับแล้วก็เป็นผานทวนของตาช้างนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จบไปไม่แรง สองแสน นิดๆนะครับตัวนี้มีพร้อมอลูกค้าเพิ่มท่อซิ่งมาด้วยนะครับตัวนี้ สำหรับคันนี้นะครับเราเช็คหมดทั้งคันเลยนะครับ มีเก็บสี ชุดใบมีดด้านหน้านะครับสีล้อนะครับสีโรตารี่สีผาน แต่ใบเราจะไม่ได้ทำนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นสีเดิมนะครับนี่สีเดิมสีเดิม เก็บสีชุดหลังนะครับชุดหลังสีใหม่นะครับ ตัวนี้ อย่างที่ผมบอกนะครับหลายๆคลิปที่ผมออกมาเมื่อก่อนปีใหม่ก็คือตัวนี้ทำเครื่องนะครับ ทำเครื่องหมดเลยนะครับเสียงนิ่มๆเลยนะครับตัวนี้เครื่องนิ่มเครื่องแน่นเลยนะครับ เป็นรถไล่สีเดิมๆนะครับเนี่ยแต่ว่าผมทำเครื่องนะครับ เนี่ย ตัวนี้จะเป็นสีเดิมนะครับลูกค้าสีเดิมนะครับสีตัวก็สีเดิมนะครับนี่สีท่อนคลัตช์อะไรผมตัดผมเปลี่ยนหมดแล้วนะครับ เปลี่ยนท่อนคลัตช์เปลี่ยนซีลหน้าหน้าเครื่องซีลหน้าเกียร์ซีลท้ายเครื่องนะครับอ่าแล้วก็เช็คลูกปืนเช็คซีลได้หมดทุกอย่างนะครับตัวนี้ชุดหน้าโละหมดเลยนะครับ ซิลนะครับซิลเพลาตั้งซิลดุม เปลี่ยนยกยกเพลาเลยนะครับตัวนี้ลูกหมากใหม่หมดเลยนะครับลูกหมากใหม่ นะครับสี่จุดเลยนะครับ นี่ฮะอันนี้ก็เป็นสภาพที่เราพร้อม พร้อมส่งนะครับพร้อมส่งเลยนะครับนี่ นี่ฮะสวยๆเลยนะครับนี่ นี่ฮะสติกเกอร์เรานะครับสติกเกอร์เรานะครับ สีสวยๆเลยนะครับนี่ ตัวนี้จะมาสีใหม่ชุดหลังจะเป็นสีใหม่นะครับยางเต็มสี่เส้นเลยนะครับลูกค้า ยางเต็มสิบเส้นเป็นเบาะใหม่ด้วยแล้วก็จะมีไฟยกเลี้ยวให้ใหม่แล้วก็มีกล่องเครื่องมือนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ลูกค้า มั่นใจแล้วนะครับสั่งจองตั้งแต่ ก่อนปีใหม่นะครับเราเพิ่งทำเช็ครถเสร็จนะครับเพราะว่ารถเรามีหลายคันนะครับหลายแผนกหลายหน้าที่นะครับ นี่ฮะ ติดนิ่มนะครับตัวนี้ติดนิ่มรถไล่นะครับนี่มาดูแป้นหลังกันนะครับนี่ ยางเต็มๆเลยนะครับโรตารี่ ลอตเตอรี่ก็จะเป็นใบใหม่ด้วยนะครับลูกค้า นี่ฮะลอตเตอรี่จะเป็นใบใหม่ด้วยนะครับ อ่ามาดูแป้นหลังกันนะครับแป้นหลังก็จะเป็นสีเดิมนะครับลูกค้า ก็ยกฝาไฮขึ้นนะครับแล้วก็เปลี่ยนบูชอ่าทองเหลืองนะครับหมดเลยสองข้างนะครับแล้วก็เปลี่ยนโอลิง ครับแล้วก็เช็คให้หมดเปลี่ยนโอลิงแล้วก็เปลี่ยนอ่าโอลิงกระบอกยกเลยนะครับในที่ในใต้ฝานะครับ ก็เปิดแล้วครับก็ไล่เปลี่ยนโอลิงรอบข้างหมดเลยนะครับ สิ่งที่มันรั่วประจำประจำผมก็จะไล่เปลี่ยนให้หมดเลยนะครับส่วนตัวนี้ก็เปลี่ยนซีล พี โอ ด้วยนะครับซีลซีลดุมซีลล้ออะไรหมดเลยนะครับ นี่ก็สีเดิมๆนะครับลูกค้านี่สีเดิมนะครับ ตัวนี้เราก็เปลี่ยนไอตัวยึดแขนกลางให้ด้วยนะครับ แขนกลางใหม่นะครับ ตัวนี้มา คู่ตัวมานะครับ นี่ฮะยังใช้ได้อยู่แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับนี่ เนี่ยเราก็เช็คเกลียวเช็คอะไรให้นะครับนี่ สวยๆพร้อมใช้นะครับตัวนี้ลูกค้า เชื่อใจเรานะครับเชื่อใจเรามัดจำไว้ตั้งแต่ก่อนปีใหม่นะครับแล้วมีสี่สิบห้าอีกคันหนึ่งนะครับที่มัดจำไว้ก่อนปีใหม่ที่เรายังทำส่งไม่เสร็จนะครับ ก็จะเป็นตามคิวนะครับจะมียี่สิบหก ตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้นะครับนี่ ตัวนี้ก็ก่อนปีใหม่นะครับยังยังเช็คให้ไม่เสร็จนะครับเพราะว่ารถทุกคันออกจากผมไปก็จะค่อนข้างเต็มร้อยนะครับ ผมบอกแล้วว่าผมเช็คคันหนึ่งไม่ต่ำกว่าครึ่งเดือนนะครับนี่ นี่ครับผมไม่ได้เน้นยอดขายนะครับผมเน้นคุณภาพให้ลูกค้าไปใช้นะครับเพราะว่าผมกล้าพูดได้เลยนะครับเพราะว่าผมเองก็ทำนาเหมือนกันนะครับ นี่ฮะ นานๆเราจะออกทีนึงครับเพราะรถเราก็เช็คเช็คเต็มที่เลยนะครับเต็มที่เลยนะครับนี่ นี่ฮะ สวยๆเลยนะครับคันนี้สวยมากนะครับซุ้มข้างในเราไม่ได้พ่นนะครับนี่ นี่ฮะข้างในไม่ได้พ่นนะครับเดิมๆจากศูนย์ ครับนะเดิมๆจากญี่ปุ่นนะครับตอนนี้เราก็จะพ่นให้แล้วก็สติกเกอร์ศูนย์แปะให้หมดนะครับ ติดใหม่เลยนะครับ เนี่ยพวงมาลัย power เบานะครับรถสวยนะครับตัวนี้ พร้อมกับผานนะครับผานเป็นของตาช้างนะครับใบเต็มๆเลยนะครับตัวนี้นี่ใบเต็มๆเดี๋ยวเราใส่ไอ้คัดท้ายอ่า แกนสปริงคัดท้ายให้ด้วยนะครับ นี่ค่ะสามชิ้นนะครับสามชิ้นเลยนะครับนี่ แบตดีแบตใหม่มีที่ข้อแบต ให้ด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ก็ ไม่เขาเขาไม่ค่อยใส่กันนะครับ เนี่ยตัวนี้ร้อยกว่าบาทนะครับก็ใส่ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เช็คหมดเลยนะครับ เนี่ยสวยนะครับคันนี้สวยนะครับผมยังผมยังพอใจเลยนะครับรถคันนี้เช็คออกมาแล้วพอใจนะครับ เนี่ยท่อเพิ่มครับเพิ่มพันห้านะครับท่อตัวนี้ นี่ฮะต่อจากปลายท่อเดิมเลยนะครับขึ้นเลย ตัวนี้เพิ่มพันห้านะครับ เดี๋ยวผมเอาอันนี้ลงให้ดูนะครับ เนี่ยฮะ เนี่ยครับท่านไหนสนใจนะครับรถรุ่นไหนก็ลองโทรมาสอบถามกันได้นะ
นี่ครับอุปกรณ์สองชิ้นอ่าสามชิ้นนะครับตอนนี้ใบมีดด้านหน้าโรตารี่แล้วก็ผานทวนนะครับของตาช้างนะครับ